สวัสดีครับเพื่อนๆ ถามลำค่านครพิงค์ครับ ผมวายุสายฟ้า วันนี้มานำเสนอการปลูกนาแบบถอยหลังครับ ส่วนมากทั่วไปนี่เราจะหันปลูกนาแล้วก็เดินไปทางหน้านะครับ แต่วันนี้เนี่ยเป็นการปลูกนาแล้วก็เดิน ถอยหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นการปลูกนาแบบนา เป็นห้องนาปลูกอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งใจกล้าถ้าบ้านกำเมืองเพื่อห้องว่ากล้าแดงนะครับกล้าที่ใจ ในการเพาะเพาะปลูกนะครับไม่ได้กล้าในในการชำนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเปิ้นจะปลูกไปแล้วก็ถอยไปนะครับ อันนี้ปลูกนาแบบถอยหลัง ปลูกแบบนี้เปิ้นบอกว่ามันไม่ได้ ไม่ได้หัน แถวเข้าได้ดี อย่างเงี้ยครับเปิ้นบอกว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้รายงานสดจากบ้านวังป้องนะครับ อำเภอแม่ริม นะครับ การปลูกนาแบบถอยหลัง วายุสายฟ้ารายงานครับ แต่ตรงตรงนี้นี่จะเน้นหนักไปทางผู้ชายครับ วันก่อนที่ผมถ่ายลงไปนี่จะมีแต่แม่หญิงนะปลูกนะครับ แต่วันนี้นี่ผู้ชาย ปลูกไปนักครับผม สวัสดีครับ